สืบสาน ธำรงไทย ด้วยใจภักดิ์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปร.กับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะ และวันนี้นะคะดิฉันฐานุตราจะพาเรามาทำความรู้จักกับพื้นที่หนึ่งที่มีเรื่องของภูมิปัญญาที่ยังสืบสานอยู่จนถึงทุกวันนี้นะคะเมื่อพูดถึงเรื่องของภูมิปัญญา หรือว่าองค์ความรู้ความสามารถทักษะที่เกิดจากการสั่งสมประสบการณ์การเรียนรู้ที่ถ่ายทอดสืบต่อกันมา แล้วก็จะมีการพัฒนาต่อยอดให้เหมาะสมกับยุคสมัยค่ะ ซึ่งนะคะ ตอนนี้ทางศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้ง 6 แห่ง ก็ได้น้อมนำแนวพระราชดำริมาส่งเสริมอาชีพให้แก่ราษฎร ให้ได้เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นและพัฒนาต่อยอดต่อไปค่ะ ซึ่งที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ก็มีกลุ่มสตรีกลุ่มหนึ่งค่ะ ที่ได้รับการส่งเสริมอาชีพจากทางศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กลุ่มสตรีที่ว่านี้ก็คือกลุ่มสตรีผ้าทอมือบ้านรางจิก ที่ตำบลไร่ใหม่พัฒนาอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ที่เขาผลิตงานหัตถกรรมผ้าขาวม้าทอมือลายเพชรบุรี เรามาทำความรู้จักกับกลุ่มสตรีผ้าทอมือเพิ่มเติม จากประธานกลุ่ม คุณนิชการเขียวคลี่กันนะคะ ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณนิชการคะ เรื่องของการก่อตั้งกลุ่มสตรีผ้าทอมือบ้านรางจิก ตรงนี้เกิดขึ้นมานานหรือยังคะ
น่าจะประมาณ 23 ปีถึง 25 ปีนะคะ
โอ้โห
ถ้านับตั้งแต่พ.ศ. 42 สมัยนั้นนะคะ
ค่ะ
ถนนที่บ้านรางจิกเนี่ยยังเป็นถนนลูกรังอยู่ค่ะ สมัยนั้นเนี่ยผู้ใหญ่เตือนสังสิรินะคะดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านค่ะ
อ๋อแล้วในการก่อตั้งกลุ่ม ใครเป็นผู้ริเริ่มคะว่าเราควรมาทำกลุ่มกันตั้งกลุ่มกันนะคะ
ก็สืบเนื่องมาจากนะคะชาวบ้านของบ้านรางจิกส่วนใหญ่ก็จะทำการเกษตรนะคะ
ค่ะ
ทำเกษตรกรแต่ว่าคนสมัยก่อนเนี่ยมีลูกมีหลานเยอะค่ะพ่อบ้านก็จะออกทำงานใช่ไหมคะ
ค่ะ
แม่บ้านก็จะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานว่างเว้นจากงานก็เลยมาประชุมนะคะจะมีการประชุมประชาคมหมู่บ้านในแต่ละเดือน
ค่ะ
แม่บ้านก็เลยได้เสนอกับผู้ใหญ่เตือนว่า เรามีอาชีพเสริมน่าจะดีเพราะว่าลูกหลานเยอะ จะได้ช่วยพ่อบ้านได้อีกแรงหนึ่งค่ะผู้ใหญ่เตือนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยจะเข้าประชุมกับศูนย์ห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริก็จะนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมให้ค่ะ
ค่ะ จากจุดเริ่มต้นที่อยากแบ่งเบาภาระของครอบครัวแล้วเรามีความรู้เรื่องการทอผ้ากันมาก่อนหรือเปล่าคะสำหรับกลุ่มสตรีบ้านเรา
แรกเริ่มคืออย่างนี้ก่อนค่ะแรกเริ่มนะคะการทอผ้าเนี่ยมาจากกี่กระตุกโบราณค่ะศูนย์ห้วยทรายอันเนื่องมาจากพระราชดำริก็ให้วิทยากรจากศูนย์อุตสาหกรรมภาค 8นะคะสอนพ่อบ้านเนี่ยให้ประกอบกี่นะคะโดยให้อุปกรณ์ค่ะฝึกอาชีพให้ ก็จะได้ร่วมมือกันทั้งพ่อบ้านแม่บ้านค่ะพอพ่อบ้านประกอบกี่ให้แล้วเนี่ยแม่บ้านก็มาจับกลุ่มเพื่อที่จะขอวิทยากร
ค่ะ
มาสอนเพิ่มทักษะแล้วดั้งเดิมนะคะป้าลำไยยังกินจินะคะซึ่งมาเป็นสะใภ้ที่นี่ดั้งเดิมป้าลำไยเนี่ยจะเป็นคนราชบุรีค่ะ
อืม ค่ะ
สาวๆจังหวัดราชบุรีเนี่ยก็จะมีอาชีพทอผ้าเป็นหลักค่ะ
อ๋อค่ะ
ป้าลำไยก็เลยเป็นพี่เลี้ยงให้แล้วก็รวมกลุ่มกันสมัยนั้นก็ประมาณ10กว่าคนค่ะแล้วสมัยก่อนเนี่ยการทอผ้าขาวม้าเนี่ยนะคะทำไมเราถึงทอผ้าขาวม้าเพราะว่าเราอยู่กับท้องถิ่นอยู่กับชาวนาชาวไร่ค่ะ
อืม ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจเป็นทอผ้าขาวม้าแล้วกัน
อ่า
นะคะพอทอผ้าขาวม้าเสร็จแล้วเนี่ยพศ42พอไปทอมาผ้าขาวม้ามีอายุยืนถึง10ปีค่ะการทอก็จะขายออกไม่ดีเท่าที่ควร
ค่ะ
ผ้าก็จะกองค่ะสมัยนั้นตัวฉันเองยังอยู่กรุงเทพค่ะ
อืม
พอพศ44พศ43เนี่ยเริ่มจะแบบทอบ้างทำไร่บ้างละเริ่มเหนื่อยแล้วเพราะว่ารายได้ไม่ได้ดั่งใจ
อืม ค่ะ
พอพศ44รัฐบาลเนี่ยก็มีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ
ค่ะ
โดยให้มี1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ค่ะ
อืม
พอพศ44ตัวดิฉันได้กลับเข้ามาช่วยกลุ่มบริหารค่ะ
อืม2544คุณชนิการก็กลับมาช่วยดูแลกลุ่มสตรีกลุ่มนี้มาร่วมกิจกรรมกันที่บอกว่าผ้าขาวม้าผืนหนึ่ง10 ปีหมายถึงอายุการใช้งานเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้คงทนจัง
ผ้าตากในร่มนะคะ
อืม
อยู่กันจนเบื่อหน้าเลยค่ะ
อยู่กันจนเบื่อนะแต่ว่ายิ่งใช้มันก็ยิ่งนิ่มใช่ไหมคะสำหรับผ้าฝ้าย
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่
ค่ะแล้วตอน
อันนี้จะเป็นด้ายไหมประดิษฐ์ค่ะซึ่งแรกเริ่มเนี่ยเราจะซื้อมาจากสุพรรณค่ะ
อืมค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยมีวัฒนธรรมท้องถิ่นนะคะมีประเพณีโบราณเป็นอัตลักษณ์ของเพชรบุรีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็1ปีก็จะมีงานพระนครคีรีเมืองเพชรค่ะจะมีประเพณีการแข่งขันวัวลานนะคะมีวัวเทียมเกวียนแต่งเกวียนสวยงามแล้วก็คนจูงวัวก็จะเอาคาดผ้าขาวม้าคาดเอว
อื
คาดหัวค่ะหนุ่มเมืองเพชรประมาณนี้ค่ะ
มอืมอืม ค่ะ
ก็จะมีให้ดูทุกๆปี
อืม
แล้วผ้าขาวม้าเนี่ย ยังทำผูกเป็นเปล เอลูกได้ด้วยนะคะในสมัยก่อน
เอ๋ อ๋อเห็นภาพเลยนะสารพัดประโยชน์จริงๆนะคะตั้งแต่ศีรษะลงมาเลยกับการใช้ผ้าขาวม้าเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนที่บอกว่าเราเริ่มต้นนะคะจากคุณป้าลำไยที่มาช่วยกันตรงนี้แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากทางศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายรวมไปถึงศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาค 8แล้วได้มีการ ต่อยอดหรือว่าเป็นพี่เลี้ยงอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะในการส่งเสริมอาชีพจากทางศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายนะคะ
พัฒนาต่อยอดมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็ตอนนั้นป้านิพาคือคืนจะเป็นประธานแล้วก็ป้านิพาได้ป่วยเป็นมะเร็งนะคะแล้วก็กลุ่มเราก็ช่วยดูแลจนป้าเนี่ยหายเป็นปกติแล้วค่ะณ
อืม
บัดนี้นะคะแล้วเราก็มีภาคส่วนต่างๆอย่างเช่นท้องที่ท้องถิ่นนะคะที่เราลืมไม่ได้พช.พัฒนาชุมชนจังหวัดอำเภอนะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏไทยเบเวอเรจนะคะบริษัทประชารัฐรักสามัคคี กศน.นะคะภาคส่วนต่างๆTOT เข้ามาให้ความรู้เราส่วนใหญ่ให้เป็นความรู้ล้วนๆค่ะแล้วก็จัดอบรม
ค่ะ อืม
ไม่ได้มีส่งเสริมให้เป็นเงินนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีสมาคมชาวเพชรบุรีนะคะโดยท่านยุทธนาหญิงการุณก็จะมาช่วยเรื่องส่งเสริมเรื่องการทำรั้วห้องน้ำเผื่อว่าจะเป็นศูนย์ศึกษาดูงานค่ะเพราะทุกวันนี้ก็เป็น
ค่ะ มีหลายหน่วยหลายภาคส่วนมาช่วยกันสนับสนุนให้กลุ่มเราอยู่ได้อย่างยั่งยืนแล้วในปัจจุบันนี้มีสมาชิกทั้งหมดกี่คนคะเนี่ย
สมาชิกก็คือ15คนเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าของเราเนี่ยมีอบรมให้ความรู้กับคนสามวัยค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่ผู้สูงอายุแล้วก็รุ่นกลางคนนะคะแล้วก็เยาวชนเด็กที่เขาเป็นลูกหลานของกลุ่มทอผ้าเพราะว่าเราหวังว่าเขาจะได้สืบสานต่อยอดรักษาไว้
อื ม
แล้วเราหวังว่า วัยรุ่นสมัยใหม่เนี่ยจะสำนึกรักบ้านเกิดนะคะเพราะเราสามารถสร้างรายได้ให้เขาได้อย่างลูกสาวดิฉันเองนะคะน้องก็ช่วยออกแบบประกวดนะคะเป็นยังดีไซเนอร์เมื่อประมาณ4
อืม
ปีที่แล้วค่ะก็ได้รางวัลจากท่านอธิบดีนะคะเป็นโล่เพื่อที่จะมาต่อยอดให้วัยรุ่นได้เห็นว่าผ้าขาวม้าเนี่ยสามารถแปรรูปเป็นชุดบุรุษสตรีได้
ค่ะ อืม
สามารถเป็นกระเป๋า gift shop ได้ เป็นกิฟต์เป็นอะไรเศษผ้าก็มีประโยชน์
ค่ะก็แสดงว่านะปัจจุบันผ้าขาวม้าของเราไม่ได้จำหน่ายเป็นผืนๆอย่างเดียวแล้ว
ใช่ค่ะ
มีการเอามาต่อยอดสร้างสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆมีอะไรบ้างคะนอกจากตัดชุดแล้ว
นอกจากตัดชุดก็จะมีกระเป๋านะคะกระเป๋าสตรีแล้วก็เป็นกระเป๋าย่ามนะคะเป็นกระเป๋าใส่เศษตังค์กระเป๋าใส่โทรศัพท์กิ๊บโบผูกผม แล้วก็จะมีออเดอร์ เวลาที่ทีมงานนะคะอย่างเช่นอสม.คุณหมอหรือว่าหน่วยงานต่างๆภาคส่วนของราชการเนี่ย
ค่ะ
ต้องการสนับสนุนเราสามารถสั่งทอผ้าได้นะคะโดยที่ไม่ต้องเป็นลายผ้าขาวม้าก็ได้ทำแค่เชิง
อืม อืม
แล้วก็ทำแค่ช่วงชายผ้าอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะแล้วก็ตัดเป็นรีมงานตอนนี้เราก็สามารถหลากหลายวิธีการทอนะคะแล้วก็ยังได้รับสนับสนุนลายผ้าจาก
อืม
องค์สิริวัณวลีด้วย
ค่ะเรียกว่าพอมีช่องทางในการสร้างสรรค์พัฒนาผลิตภัณฑ์ตรงนี้แล้วเมื่อมีผลิตภัณฑ์เยอะๆเรามีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์เหล่านั้นผ่านช่องทางหรือว่ามีกลุ่มในการ จำหน่ายตรงไหนยังไงบ้างคะเนี่ย
อันดับแรกเลยนะคะจำหน่ายในหมู่บ้านตำบลเราก่อนก็งานบวชงานแต่งงานประเพณีต่างๆอย่างประเพณีอุปสมบทก็จะมีเสาฉัตรมงคลนะคะเราก็จะมีกลุ่มของผู้ใหญ่กำนันชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ช่วยสนับสนุนกลุ่มเราเสร็จแล้วเราก็มีเพจมีกศน.ค่ะมีการออกบูธแล้วก็มีร้านสุขันธาขายของฝากเมืองเพชรค่ะที่ว่าช่วยเอาสินค้าของเราไปนำเสนอนักท่องเที่ยวนะคะ
ค่ะ อืม
หลายๆจังหวัดก็ได้เรียนรู้แล้วก็ศาลากลางจังหวัดเพชรบุรีพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบุรีค่ะงานพระนครคีรีแล้วก็ทุกบูธที่เป็นงานแล้วก็วัฒนธรรมจังหวัด
ค่ะ อืมหลายช่องทางเลยนะคะ
แล้วเราก็ยังได้ไปศูนย์สิริกิติ์ด้วยนะคะ เยอะแยะมากมายหลายภาคส่วนต้องขอขอบคุณไว้นะตรงนี้ด้วยค่ะ
ค่ะเรียกว่าทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็พยายามผลักดันที่จะสานต่อในเรื่องของภูมิปัญญาให้อยู่อย่างยั่งยืนนะคะเวลาวันนี้อาจจะน้อยไปนิดนึงถ้าเผื่อใครอยากจะสนับสนุนหรือว่าสนใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆติดตามได้จากช่องทางไหนคะ
ใช่ เพจกลุ่มสตรีผ้าทอมือบ้านรางจิกค่ะมาซื้อที่กลุ่มเราได้เลยนะคะเพราะว่าเราทอทุกวันนะคะ
วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะที่มาร่วมพูดคุยกันในรายการนะคะ
ค่ะแล้วก็นิดนึงนะคะ
ค่ะ
ฝากความสำเร็จที่นำมาซึ่งความสำเร็จในครั้งนี้นะคะก็คือเรายึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงร.9นะคะแนวกรอบที่ทำให้เราเนี่ยสามารถพึ่งพาตัวเองได้นะคะรวมถึงการพัฒนาที่ดียิ่งขึ้นจนทำให้เกิดความยั่งยืนทุกวันนี้นะคะความซื่อสัตย์ความเสียสละความอดทนค่ะ
ค่ะได้ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
ค่ะในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพตามแนวพระราชดำริที่เกิดขึ้นกับกลุ่มสตรีผ้าทอมือบ้านรางจิกนะคะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่สะท้อนให้เห็นถึงการอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยควบคู่ไปกับการสร้างอาชีพและรายได้ที่ยั่งยืนให้กับประชาชนในพื้นที่โดยมีทางศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นแหล่งรวบรวมความรู้เพื่อนำไปสู่แนวทางและวิธีการพัฒนาต่อยอดให้เหมาะสมสอดคล้องกับสภาพพื้นที่ค่ะวันนี้นะคะเราฟังเรื่องนี้แล้วก็จะเห็นได้ว่าเรื่องของการสืบสานรักษาต่อยอดเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องช่วยกันนะคะเพื่อสานต่อให้เกิดความยั่งยืนค่ะ สำหรับใครที่ติดตามฟังรายการนะคะอยากฟังรายการย้อนหลังก็สามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ JS 100 ทาง YouTube JS 100 Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปร.ค่ะ www.rdpb.go.th นะคะติดตามรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานกปร.ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ